และในวันนี้นะครับก็พามาดูวิธีการหารูของปลาไหลในหมายผักบุ้งรกๆแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลองหรือว่าเป็นคูน้ำข้างๆนาวิธีนี้ก็ใช้ได้เช่นกันเลยและวิธีที่ผมใช้มันก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับและเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่ามีวิธีไหนกันบ้างที่เป็นจุดสังเกตทำให้เราได้เจอรูของปลาไหลแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เราจะหาปลาไหลที่มันอยู่ในหมายแบบนี้เนี่ยค่อนข้างชัวร์ๆเลยนะครับและวิธีแรกนะครับก็คือการสังเกตรูของมันนั่นเองนะและนี่ก็เป็นรูที่มันเปิดขึ้นมาเพื่อหายใจบนผิวดินนะครับลักษณะรูเนี่ยก็จะเป็นกลมๆนะแล้วจากนั้นก็ทำการเปิดรูนะครับสาเหตุที่เราจะต้องเปิดรูเนี่ยก็เพื่อให้เราได้หย่อนเบ็ดได้ง่ายขึ้นนั่นเองการเปิดก็ไม่ยุ่งยากนะก็ใช้นิ้วล้วงเข้าไปเลยนะครับลักษณะดินข้างในเนี่ยก็จะเป็นผิวแบบมันๆลื่นๆนะแล้วก็เป็นทรงแบบกลมๆด้วยนะครับและเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่นอนเนี่ยมันก็จะมีตาน้ำผุดขึ้นมานะก็เป็นน้ำใสๆจากภายนอกที่ดันขึ้นมานั่นเองนะครับและวิธีที่สองก็คือการเดินไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้ปลายเท้าหรือว่าส้นเท้าเนี่ยค่อยๆกดลงพื้นดินนั่นเองนะถ้าเราเจอพื้นดินที่มันยุบตัวลงไปเยอะๆบุ๋มลงไปเยอะๆหรือว่าดินพังไปเลยเนี่ยก็แสดงว่าตรงนั้นมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยนะก็ค่อยๆเดินไปช้าๆแล้วก็กดลงไปเรื่อยๆเหยียบลงไปเรื่อยๆนะและในที่สุดก็มาเจอจุดตรงนี้จนได้นะครับที่เป็นจุดสังเกตว่ามันน่าจะใช่นั่นเองนะครับแล้วเราก็ทำการเปิดปากรูเลยนะเราก็ทำการล้วงไปเลยนะครับเจาะดินลงไปเลยนะแล้วก็ปรากฏว่าข้างในมันก็จะเป็นโพรงของปลาไหลนั่นเองนะครับเมื่อเราเปิดดินขึ้นมาแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะมันก็จะมีตาน้ำเนี่ยผุดขึ้นมานะครับแบบนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะจะเป็นน้ำใสๆด้านนอกที่มันดันขึ้นมานะก็แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยนะครับเท่านี้เราก็เกี่ยวเหยื่อแล้วก็หย่อนเบ็ดลงไปได้เลยแล้วก็ได้เวลาที่รอคอยกันแล้วนะครับตรงนี้สายเบ็ดตึงเป๊ะเลยนะแล้วพอผมขยับสายเบ็ดผักบุ้งด้านนอกก็ขยับไปด้วยนะครับแสดงว่าปลาไหลตัวนี้เนี่ยมันออกมาด้านนอกนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแบบนี้เนี่ยเป็นงานยากอีกแล้วนะถ้าเวลาปลาไหลมันกินเบ็ดแล้วมันก็ออกมาข้างนอกเนี่ยมันจะพันกับอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นกอหญ้าหรือว่าผักบุ้งเนี่ยพันแบบยุ่งเหยิงเลยนะครับก็ต้องแหวกแล้วก็ลื้อไปเรื่อยๆเลยนะสายตึงเป๊ะเลยนะครับดูลักษณะที่มือของผมนะดึงก็ไม่มาด้วยนะครับก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็แหวกไปเรื่อยๆลื้อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราใช้มีดค่อยๆสับผักบุ้งเนี่ยมันก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่ความระมัดระวังมันก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะถ้าตัดสายเบ็ดขาดก็เรียบร้อยนะอดกินแน่นอนเลยนะครับหรือผักบุ้งไปเรื่อยๆในที่สุดหัวปลาไหลตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วมันก็พยายามที่จะบิดสายให้เป็นเกลียวนะเพื่อคลายตัวเบ็ดออกจากปากมันนั่นเองนะแต่ถ้ากินลึกแบบนี้เนี่ยหมดสิทธิ์หลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปลาไหลตัวแรกของวันนี้กับหมายผักบุ้งรกๆนะครับ และในจุดถัดไปนะครับ ตรงนี้สายเบ็ดก็ตึงเป๊ะอีกแล้วนะ และช่วงดินเว้าๆที่เห็นนี่ก็คือรอยที่ผมเหยียบ แล้วดินก็ยุบตัวลงไปอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ จากนั้นเราหย่อนเหยื่อลงไปก็เป็นที่เรียบร้อยนะ ปลาไหลตัวนี้ก็มากินเหยื่อจนได้แล้วนะ ดึงขึ้นมาไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีผักบุ้งมันก็ไม่ได้ออกไปพันอะไรมากมาย ไซส์เล็กกว่าตัวแรกหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่เจ้าของรูตัวจริงนะ เพราะว่าโพรงเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับและในจุดถัดไปตรงนี้สายเบ็ดก็ออกมาข้างนอกรูอีกแล้วนะครับ ลงไปพันกับผักบุ้งอีกแล้วนะ แต่แหวกไปแหวกมาก็มาเจอปลาไหลนอนตุยอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วไซส์ของมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็แกะจุดที่มัดสายเอาไว้ได้เลยนะ และสีชมพูที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือยางโฟมนั่นเองนะ เวลาถอดสายออกจากยางโฟมเนี่ยมันก็จะถอดได้ง่ายๆนะ เราเพียงแค่พับแล้วก็ดึงสายออกมาได้เลยนะจากนั้นก็ดึงสายขึ้นมานะครับ เท่านี้ยางโฟมของเราก็จะไม่สะดุดอะไรแล้วนะครับ และเวลาเก็บสายก็เก็บง่ายด้วยนะ เวลาพันสายไปแล้วก็ตัวเบ็ดเสียบเข้าไปที่ยางโฟมก็แน่นสนิทดีเลย และมาในจุดนี้สายเบ็ดก็ตึงเป๊ะอีกแล้วนะครับ เวลาผมจับสายดึงเนี่ย ผักบุ้งมันก็ขยับตามมือแบบนี้เลยนะ ก็แน่นอนล่ะครับว่าใจจะต้องคิดอยู่แล้วนะว่าจะต้องเป็นงานใหญ่ที่เราต้องรื้อผักบุ้งจนกว่าจะเจอปลาไหลอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ลงมือแหวกผักบุ้งทันทีก็จ๊ะเอ๋เลยนะ ก็เป็นปลาไหลที่ไซส์เล็กกว่าก่อนหน้านี้ที่ได้นะครับ แล้วก็มานอนตุยอยู่หน้าผักบุ้งแบบนี้นะ ก็โชคดีไปที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่งานใหญ่แล้วก็งานยากอะไรมากมาย และตัวอ่อนๆนุ่มๆแบบนี้ก็แสดงว่ายังตุยไม่นานเท่าไหร่นะครับ และดึงสายเข้ามายางโฟมก็จะติดแบบนี้ เราก็ทำการพับยางโฟมปลดสายง่ายๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเจอกรณีแบบนี้มันก็จะดึงขึ้นมาได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะ แล้วเรามาดูในจุดถัดไปนะครับ ตรงนี้สายเบ็ดก็ตึงเป๊ะอีกแล้วนะ หมายนี้เนี่ยก็ถือว่าตัวค่อนข้างชุมเลยนะครับ หย่อนถูกจุดพอดีเลยนะ แล้วก็ดึงสายผักบุ้งก็ขย่มแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าต้องทำการลื้อแล้วก็แหวกผักบุ้งไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยดึงสายไปเรื่อยๆนะ ก็ออกแรงดึงแต่ว่ามันก็ไม่มาสักทีหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็ได้ลุ้นเลยนะครับ เพราะว่าบางกรณีเนี่ยปลาไหลออกไปพันผักบุ้งด้านนอกสายตึงๆแบบนี้ แต่ว่าตัวหลุดไปแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันและในที่สุดปลาไหลตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาจนได้แล้วนะครับ ไซส์ก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงกับตัวที่ได้มาก่อนหน้านี้เลยนะ แล้วก็ทำการพับยางโฟมออกปลดสาย เท่านี้สายของเราก็จะลอดผักบุ้งได้ง่ายๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ห้าสำหรับหมายนี้เลยนะ แล้วมาในจุดถัดไปตรงนี้ไม่ใช่ปลาไหลนะ แต่เป็นงูก้นขบนั่นเองนะครับ เจ้างูก้นขบเนี่ยก็เป็นงูที่มันชอบกินปลาไหลมากๆเลยนะเวลาลงเบ็ดสายปลาไหลทีไรเนี่ย งูก้นขบตัวนี้ก็จะติดเบ็ดผมเกือบทุกรอบไปเลยนะ ก็ถือว่ายังโชคดีที่มันเป็นงูที่ไม่มีพิษนั่นเองนะ สำหรับผมแล้วเจ้างูชนิดนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นงูที่น่ากลัวอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันในช่วงหัวค่ำกันอีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ปลาไหลก็กินเบ็ดทรายแล้วก็ตึงเป๊ะแบบนี้ไปเลยนะ แล้วมันก็ออกมานอนตุยอยู่ชายตลิ่งตรงนี้นะครับ หมายนี้ก็จะถัดจากกอผักบุ้งมานะ ความยุ่งยากมันก็เลยไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่สายเบ็ดเนี่ยมันมาตึงพอดีปลาไหลตัวนี้มันก็เลยนอนตุยอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับ ล้วงลงไปจับปลาไหลก็ยังตัวนิ่มๆอยู่ ก็แสดงว่าปลาไหลตัวนี้เนี่ยก็ตุยไม่นานเท่าไหร่นะ ไซส์ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับการปลดสายก็ไม่ยากเย็นเหมือนเดิมเลยนะ พับยางโฟมแล้วก็ปลดสายได้เลยทันที เท่านี้เราก็ดึงสายลอดทะลุคันนาได้ง่ายๆกันแล้วนะครับ จับปลาไหลแล้วก็ดึงสายออกมาได้เลยนะ ความยุ่งยากเนี่ยมันก็จะต่างจากกอผักบุ้งก่อนหน้านี้เลยนะ ที่ปลาไหลมันดึงสายออกไปแล้วก็ไปพันยุ่งเหยิงข้างนอกมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นปลาไหลแต้มที่หกสำหรับวันนี้แล้วนะครับและแต้มที่เจ็ดก็กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหลุมที่ผมเหยียบลงไปแล้วดินมันก็ยุบตัวลงไปนั่นเอง ผมก็ดึงสายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ปลาไหลตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และทุกคนมาดูไซส์ตัวนี้กันแบบชัดเจนกันไปเลยนะ ผมจับให้ดูเลยนะ ก็เป็นปลาไหลไซส์แบบใหญ่ๆกันเลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับแต้มที่เจ็ดนะครับ และแต้มที่แปดก็กำลังจะขึ้นมาเช่นกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ผมเหยียบดินแล้วก็ยุบตัวลงไปนะพอเปิดปากรูข้างล่างก็จะเป็นโพรงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ปลาไหลตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลาไหลไซส์แบบสวยๆเลยนะ แต่อุปสรรคเนี่ยมันก็คือแมลงที่มันคอยบินรบกวนนะ บางครั้งก็เข้าตาด้วยนะครับ แล้วผมก็ดึงสายขึ้นมาเรื่อยๆนะ ปลาไหลตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆตามมือขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเลยนะ แต่ทุกคนลองมองสายเบ็ดของผมนะครับ มันเริ่มมีแผลแล้วนะ แสดงว่าปลาไหลตัวนี้เนี่ยมันพาลงไปบาดอะไรแน่ๆเลยนะแต่ในที่สุดปลาไหลตัวนี้ก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วไซส์ของมันก็สวยๆด้วยนะครับ เวลาเห็นแผลที่สายเบ็ดตัวเองที่แรกก็นึกว่าจะอดกินปลาไหลตัวนี้ซะแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการหาปลาไหลในหมายผักบุ้งรกๆ หรือว่าเป็นหญ้ารกๆก็ใช้ได้เช่นกันเลยนะ จะเป็นวิธีสังเกตที่รูมันเปิดขึ้นมาหายใจ หรือว่าจะเป็นการเดินเหยียบแล้วก็ดินยุบลงไป ก็ถือว่าได้ผลดีเช่นกันเลยนะครับส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อสดนะ ก็จะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ไส้เดือนหรือว่าหัวใจไก่ก็ใช้ได้เช่นกันเลยนะครับ